ออกกำลังกายเช้านี้ครับ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ เช้านี้วันศุกร์ที่ 14 มกราคม 2565 นะครับ มีความสุขกันทุกคนครับ เช้าวันศุกร์ครับ ออกกำลังกายในแต่ละท่วงท่า ไม่ว่าจะท่วงท่าใดก็แล้วแต่ล้วนแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายทั้งนั้นครับ ขอให้เราขยันออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าวิดพื้น ไม่ว่าจะเป็นเล่นลูกกลิ้ง ไม่ว่าจะเป็นท่า อย่างที่ทำที่เห็นอยู่ขณะนี้ในแต่ละท่วงท่าครับ สำคัญและจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องออกกำลังกายครับ เพราะว่าสุขภาพของเราจำเป็นเป็นอย่างยิ่งครับ จะมีสิ่งอื่นใดจะสำคัญเข้ากับตัวเราเองครับ ตัวของตัวเราถ้ามีสุขภาพที่ดีชีวิตสดใสแจ่มใสทำอะไรก็ดูดี เสมอครับ ชีวิตมีความสุขชีวิต ที่ดีชีวิตสุขภาพดีแข็งแรงครับ สำคัญยิ่งเหนืออื่นสิ่งใดครับผมถ้าชีวิตที่ ไม่มีความสุขชีวิตเจ็บออดออดแอดแอดเป็นนู่นเป็นนี่ก็น่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีสุขภาพที่ดี ก็ มีความสุขครับ เรื่องของการทานอาหารก็เช่นกันครับทานอาหารเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ทานเยอะทานไม่เป็นเวลานะครับ ตอนเช้าไม่ค่อยทานอาหารเช้าตอนเที่ยง ก็ทานไม่เป็นเวลาอาจจะไปทานเที่ยงตอนบ่ายสองบ่ายสาม บ่ายสี่โมงทานมื้อเย็นตอน 2-3 ทุ่มอะไรอย่างนี้ครับ สลับปรับเปลี่ยน เวลาทานอาหารให้ตรงเวลา ร่างกายของเราก็จะหมุนเวียนขับถ่ายตรงต่อเวลา ระบบหมุนเวียนการขับถ่ายดีทุกอย่างก็ดีครับถ้าเกิดว่าเราขับถ่ายไม่ดีทุกอย่างก็ไม่ดีครับผมร่างกายของเรา ก็จะ สับสนนะครับแต่ถ้าเกิดร่างกายเรา ขับถ่ายตรงต่อเวลาหรือว่าทานอาหารเป็นเวลา ทุกอย่างดีครับแล้วก็เรื่องของการพักผ่อนก็เช่นกันครับผม สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการดำรงชีวิตในแต่ละวัน นั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมครับเวลาของเรามันไม่แมทกับการที่จะมาดูแลสุขภาพนะครับก็เลย กินไม่เป็นเวลาทานไม่เป็นเวลาพักผ่อนไม่เป็นเวลานั่นเองครับก็เลยเป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับ